ครับเพื่อนครับก็พัดลมตัวนี้นะครับ ลูกค้านะครับร้านของเก่าเนาะเอามาให้ซ่อมนะครับ ก็เสียบปลั๊กดูครับแล้วก็มากดเบอร์ดู อ๋อนี่ผมกดไว้แล้วนะครับเบอร์2เบอร์3นะครับจับดูข้างบนครับ
เต้หน้าหมานะครับแต่วัน
มันไม่ดิ้นครับมันเงียบ สันนิษฐานว่าสายอันดับแรกครับสาย test ดูนะครับ สายดีอยู่หรือเปล่าอันดับที่2ก็สวิตช์ ตัวนี้นะครับ มันสัมผัสดีหรือเปล่านะครับ อันดับต่อไปเราก็มารื้อข้างบนกันนะครับอันนี้คือขั้นตอนการซ่อมพัดลมนะครับผมเสร็จแล้วนะครับเราก็ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงตัวนี้ออกมา ทีนี้เราก็ จะมาเปิดช่องนี้นะครับผม เสร็จแล้วเราก็แกะฝาหลังออกนะครับ เราก็มาสังเกตดูบริเวณนี้ครับว่า มีสายขาดหรือเปล่านะครับแล้วก็ดู ปุ่มกดนะครับมันสกปรกไหมถ้าเกิดไม่มีรอยไม่มีอะไรนะครับถ้าเราไม่มีเครื่องวัดนะครับเราก็ผ่านไปเลยนะครับไปดูข้างบนเลยแต่ ถ้ามีเครื่องวัดนะครับอย่างเช่น เครื่องวัดไฟนะครับตัวนี้เป็น ระบบเข็มนะครับซึ่งเราก็ตั้งมาในย่านเสียงแบบนี้นะครับ อันนี้200กว่าบาทนะครับประมาณ290เวลาเราแตะกันนะครับ จะมีเสียงดังถ้าสายขาดมันจะเงียบนะครับเราก็เอาปลายสายมาจิ้มเข้าไป แล้วก็ ท้ายสายมันก็จะอยู่บริเวณ นี่ครับ2เส้น สายไฟเข้ามา2เส้นเราแกะดูนะครับ เป็นสีฟ้ากับสีน้ำตาลนะครับ สีไหนก่อนก็ได้ครับ ถ้าสีนี้ไม่ดังแสดงว่ามันอยู่เส้นนี้ครับเราก็แหย่เข้าไป นะครับเสียงดังครับ แสดงว่าเส้นนี้ไม่ขาดนะครับเราก็สลับมาเส้นนี้ครับ เส้นนี้เนาะแล้วก็มาแตะที่สีน้ำตาลครับ สายไม่ขาดครับ ทีนี้ เรามาวัดสวิตช์กันนะครับ อันนี้ปุ่มกด1 2 3นะครับ นี่สายไฟบ้านเข้าเส้นนี้นะครับมันจะวิ่งมาหา1 2 3เรากดเบอร์1นะครับ เราแตะตรงนี้แล้วก็มาแตะตรงนี้จะต้องดังนะครับ นี่ดังนะครับ กดเบอร์2ครับ แตะตรงนี้ แตะสายไฟบ้านเส้นนี้นะครับเส้นนี้เนาะ1เส้นแล้วก็มาแตะเบอร์2นะครับคือเบอร์ถัดไป เบอร์ถัดไปนะครับ เบอร์ถัดไปไม่ดังนะครับ นี่ครับไม่ดัง ดังครับแต่น้อยมากแสดงว่าตรงนี้สกปรกนะครับ เบอร์3ครับเบอร์ถัดไป นี่ดังนะครับเบอร์2มีปัญหานิดนึงครับ กดเบอร์2ใหม่ครับ เบอร์2มีปัญหานิดนึงนะครับ ถ้าใช้ชัวร์เราเอาเบอร์2มาขัดกระดาษทรายกันครับถ้าเพื่อนมีโซแลกขีดโซแลกก็พอนะครับ
ส่วนสนามคุกไก่ครับเป็นอะไรที่
เมื่อกี้ยังผมลืมนะครับ ขีดเส้นแหลกแล้วกดนะครับกดไปกดมานะครับ แบบนี้ แล้วลองมาวัดดูครับว่าเสียงมันตีดหรือเปล่านะครับ เบอร์2นะครับ เบอร์2ก็คือ วัดสายไฟบ้านเส้นนี้แล้วก็กดเบอร์2ครับดังแล้วครับ ครับ โอเคผ่านนะครับ พอตรงนี้ผ่านเสร็จแล้วก็ใส่ไว้เหมือนเดิม แล้วก็ไปดูข้างบนครับอยากให้เพื่อนดูสายไฟบ้านนะครับ เส้นหนึ่งสีฟ้านี่ครับมาจากสายไฟบ้านนี้มันเข้าสีขาวนะครับ เข้าสีขาวนะครับ นี่สีขาวนี่ไปขดลวดนะครับ นี่เส้นสาย นี่สายไฟบ้านเข้าแล้วก็เบอร์1 2 3นะครับ ไปขดลวดนะครับ เสร็จแล้วเรามารื้อด้านบนกันครับ เราก็รื้อออกเลย คิดว่าพัดลมตัวนี้น่าจะ จอดทิ้งไว้นานแล้วครับ เพราะว่า เป็นฝุ่นเกาะทั้งอันเลยครับ น่าจะเป็นของเก่านะครับ ที่เขาไปรับซื้อมานะครับ ตัวนี้ก็เอามาซ่อม ตัวนี้หมุนมาฝั่งนี้นะครับ หมุนฝั่งนี้นะครับอย่าหมุนผิดทางครับ ตัวนี้ใบไม่ใช่ใบของมันนะครับ เป็นใบรุ่นอื่นนะครับ ส่วนตัวนี้หมุนมาฝั่งนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาไปให้ช่างอื่นซ่อมมาหรือยังครับ แต่ว่า ช่างใครจะซ่อมก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็รื้อตรงนี้ ตอนนี้เราก็มีข้อสงสัยอยู่2ข้อนะครับ คือ ขดลวดไหมหรือช็อตรอบนะครับ แล้วก็ฟิวขาดนะครับ เพราะว่า แกนหมุนได้นะครับ แกนไม่ติดนะครับ แสดงว่าแกนไม่มีปัญหา ถ้ามีปัญหาก็คือแกนสึกหรอนะครับ เพราะว่าแกนลื่นมาก ครับผมวันนี้ใช้ C 1.5 ไมโครนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าดมกลิ่นดูครับ มาดูฝั่งนี้รู้สึกว่าสายจะขาดนะครับ นี่ครับสายกระเด็นกระดอนออกมาไปทั่วแล้วครับนี่ครับ ครับตรงนี้เราต้องแกะออกมาก่อนนะครับ นี่ครับ น่าจะสายขาดไปแล้วนะครับ ครับเพื่อนครับตัวนี้ก็สายขาดนะครับนี่ ครับขาดเห็นเลยครับ ก็คือ เปลี่ยนขดลวดใหม่อย่างเดียวนะครับ เราไม่ต้องไปซ่อมต่อแล้วครับถ้าสายขาดแบบนี้นะครับ เครื่องนี้สายขาดครับเปลี่ยนขดลวดใหม่ครับผม ครับเพื่อนครับก็ตัวนี้เป็นขดลวดที่ผมซื้อมาใหม่นะครับ ทีนี้ขดลวดที่ซื้อมาใหม่นะครับ ก็จะเขียนบอกเบอร์ไว้นะครับ อย่างสายสีแดงนี่เขาไม่ติ๊กไว้นะครับ ก็คือสายไฟบ้านนะครับ สีดำเป็นเขาติ๊กไว้2ก็คือเบอร์2นะครับ สีเขียวนะครับ ติ๊กไว้1ก็คือเบอร์1ครับ อันนี้สีฟ้านะครับ ผมจะหาสายไฟบ้านนะครับอันนี้สายไฟบ้านเนาะ เราก็ ตั้งมิเตอร์เสียงปุ๊บ ฟังเสียงเอานะครับ ผมก็จับสายไฟนี้มา เสียบเข้าไปปุ๊บ สายไฟบ้านมันต้องออกมาสีเส้นนี้นะครับ มันต้องมีเส้นไหน ถ้าเส้นไหนดังก็คือสายไฟบ้านนะครับ เพราะว่ามันต่อตรง เอาเบอร์ขาวสีขาวเอาสีขาวดังครับ สีขาวดัง พวกนี้ต้องไม่ดังนะครับ เพราะว่าเป็นสายสวิตช์นะครับ เราต้องปลดสวิตช์ออกก่อนนะครับ อย่ากดสวิตช์นะครับ กดให้มันว่างก่อน เส้นนี้เป็นสายไฟบ้านนะครับ เราติ๊กก็เลย โอเคสีขาวสายไฟบ้าน ทีนี้ตัวนี้เขาให้มา เป็นสีแดงนะครับสายไฟบ้านแล้วก็สีแดงกับสีขาวมาต่อใส่กัน ตัวที่เราได้ใหม่ๆนะครับเดี๋ยวต่อเลยนะครับ เอาสีแดงสีขาวต่อแบบนี้นะครับอย่างเงี้ย โอเคแล้วต่อเสร็จแล้วนะครับ ทำไมถึง รู้ว่าเส้นนี้นะครับเพราะว่า เราวัดแบบนี้นะครับ เมื่อกี้เราวัดอันนี้คือวัดปลายสายฝั่งนี้นะครับสายปลั๊กไฟนะครับมันจะมีเส้นเดียวเนาะมาฝั่งนี้กับฝั่งนี้เนาะ มันก็วิ่งปื๊ดมานี่ ถ้าเส้นไหนเป็นสายไฟบ้านมันก็เสียงดังเพราะว่าเส้นสายไฟบ้านเส้นหนึ่งเข้าขดลวดผมสมมุติว่าเส้นนี้แล้วกัน นี่ครับผมก็วัดปลายตรงนี้แล้วก็มาจิ้มใส่ตรงนี้นะครับ ที่ปลายสาย ก็คือตรงนี้เนาะ มันก็จะดังนะครับมันก็กลายเป็นสายไฟบ้านที่เหลือก็คือเบอร์1 2 3เราจะรู้ได้ไงเบอร์ไหนเบอร์1เบอร์ไหนเบอร์2เบอร์ไหนเบอร์3นะครับแล้วก็ไปกดซีสวิตช์เบอร์1ก่อนนะครับ กดสวิตช์ตัวนี้นะครับเบอร์1กดเบอร์1เสร็จครับผมก็ ฝั่งนี้เราเป็นสายไฟบ้านแล้วก็เลื่อนมาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ครับ เราจะหาเบอร์1แล้วกดที่เบอร์1นะครับแล้วก็มาวัดสายตัวไหนดังก็คือเบอร์1นะครับ เอาเป็นสีแดงก่อนครับ สีแดงไม่ดังครับสีน้ำตาลสีน้ำตาลไม่ดังสีดำครับ สีดำสีดำสีดำก็ไม่ดังนะครับ สวิตช์เสียหรือเปล่า อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ นะครับลองแตะดูกันโอเค กดสวิตช์เบอร์1ไม่ดังนะครับ แสดงว่าสวิตช์มีปัญหาอีกแล้วนะครับ ลองวัดเบอร์2นะครับกดเบอร์2ถ้าเบอร์2ไม่ดังก็ต้องมีปัญหากันหมดเลยนะครับ หาปัญหาครับไม่มี ไม่ดังสักเส้นนะครับเอาเบอร์3ครับ เบอร์3เบอร์3ก็ไม่ดังนะครับ สวิตช์มีปัญหานะครับแบบนี้ ไปดูสวิตช์กันครับผมเราก็ขันมันออกนะครับ3ตัวด้วยกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงออกนะครับ เมื่อสักครู่นะครับเรากดไม่มีเสียงดังนะครับเพราะว่าอะไร สวิตช์อาจจะสึกอาจจะเกิดอาการ ครับพอเรากดครับมันจะสัมผัสกันแต่ทีนี้มันไม่สัมผัสนะครับ เดี๋ยวเราลองมาวัดกันตรงนี้เลยดีกว่านะครับวัดตรงสวิตช์เลย ว่าสวิตช์จะดีหรือไม่ดีนะครับ ใช้ระบบเสียงเหมือนเดิมนะครับเพื่อนครับ นี่ครับสายไฟบ้านสีขาวนะครับ ที่เราวัดกันเมื่อสักครู่นะครับ สายไฟบ้านอีกเส้นหนึ่งเข้าเบอร์1 2 3นะครับที่ผมกดเบอร์1เบอร์1นะครับเราต้องวัดสายไฟบ้านกับตรงนี้นะครับ สีดำถึงกันนะครับเมื่อสักครู่เราวัดแล้วมันไม่ดังนะครับเรากดเบอร์2ครับ เบอร์2ก็ต้องดังนะครับ สวิตช์ไม่มีปัญหานี่ครับทำไมข้างนู้นไม่ดังนะครับ เบอร์3นี่มีปัญหานะครับกดไม่ดังครับเบอร์3ไม่ดัง อ๋อหลวมโอ้ มีปัญหาจริงครับผม โอเคครับรื้อครับ ครับเบอร์3มีปัญหานะครับเราก็ใช้กระดาษทรายนะครับ พับแบบนี้นะครับเสร็จแล้ว เราก็กดออกอย่างนี้นะครับกดให้มันอ้าไว้นะครับเราผมเอากระดาษทรายยัดเข้าไปที่ร่องนะครับเรากดทับกระดาษทรายนะครับแบบนี้แล้วก็ลูดนะครับ ลูดแบบนี้นะครับลูดไปเรื่อยๆนะครับ กดให้มันอ้าก่อนนะครับแล้วก็กดลงแล้วก็ลูด อันนี้เราทำทุกเบอร์ก็ได้นะครับเบอร์1เบอร์2เบอร์3ทำได้เหมือนกันกดออกแล้วก็ลูดนะครับกดออกแล้วก็กระดาษทรายยัดไปตรงจุดสัมผัสนะครับดึง นี่คือเทคนิคง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราลองมาวัดดูนะครับเมื่อกี้เบอร์3มันไม่ดังเนาะ เราก็กดเบอร์3เข้าไป เสร็จแล้วเราก็วัดสายไฟบ้านกับเบอร์3นะครับสายไฟบ้าน ก็เบอร์3ครับดังแล้วครับเห็นไหม โอเคเบอร์2ครับ กดเบอร์2สายไฟบ้านกับเบอร์2ครับ ครับเราต้องเน้นนะครับถึงจะดังเห็นไหมครับเนี่ยผมต้องกดอันนี้เน้นนะครับพอปล่อยจะหยุดเลยครับ ก็หมายความว่าสายปลั๊กยังมีปัญหาอยู่นะครับกดเบอร์1ดูครับอีกรอบ เบอร์1ก็มีปัญหาครับต้องกดเน้นครับนะครับ ต้องกดเน้น โอเคนะครับเราใช้นิ้วนะครับใช้นิ้วดันนะครับดันเข้าไปกันนิดนึงนะครับดันให้มันงอเข้าไปนิดนึง นิดเดียวนะครับ2เบอร์นี้ครับ ครับ กดใหม่ครับผมแล้วก็วัดใหม่ นี่เบอร์2นะครับ ดังแล้วครับผมเบอร์1ครับ เบอร์1ก็ต้องย้ายมาเบอร์1ครับ เบอร์1ยังมีปัญหาอยู่ครับยังไม่ดัง กดดันเข้าไปหน่อยนึงครับ กดดันเข้าไป ให้มันดุ้งให้มันให้จุดสัมผัส มันงอนิดนึง อ๋อนี่ไม่ถึงจริงๆครับเนี่ย มันอ้าออกครับ เราก็ใช้อะไรก็ได้ครับดัดให้มันลงมา เหมือนจะหักด้วยนะครับเนี่ย เหมือนตรงนี้จะหักครับโอ้ยหักแล้วครับผม ตรงนี้หักนะครับ ปัญหาเกิดครับผม ครับเพื่อนครับเวลาเราใช้ ตัวขยายส่องดูนะครับจะเห็นได้ว่า บริเวณนี้จะมีรอยร้าวนะครับสองเบอร์นี้แล้วก็รอยเพื่อนๆนะครับใช้โซแลกขีดพ่นทิ้งไว้นะครับเพราะว่ามันกดไม่ติดนะครับ ลักษณะนี้นะครับเพื่อนครับก็ถ้าบักกีได้ก็จะบักกีในร่องนี้นะครับคือใช้หัวแรงนะครับเข้าไปไล่ข้างในแต่ก่อนไล่บักกีต้องถูนะครับให้มันเห็นทองเหลืองก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ทองแดงนะครับไม่ใช่ทองเหลืองเนาะทองแดงนะครับถูให้มันเห็นก่อนนะครับ แล้วเราก็ใช้หัวแรงบักกีนะครับครับเพื่อนครับเทคนิคผมคือใช้ กระดาษทรายนะครับ พันไปที่หัวไขควงนะครับแล้วก็ลูด เพื่อจะให้มันเห็นทองเหลืองนะครับ ทองแดงนะครับซึ่งจะได้บักกีได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ นะครับมันจะเห็นเหลืองๆอันนี้จะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าเอาเป็นว่าผมบรรยายให้ฟังแล้วกันนะครับเพราะว่าไฟมันอยู่ไกลนะครับ จะเห็นนิดนึงครับเห็นเหลืองๆนิดนึงนะครับแล้วก็ลูดจนมันเห็นเหลืองๆครับ โอเค พอเห็นเสร็จแล้วนะครับเราก็เริ่มเมื่อกี้ได้เลยครับก่อนอื่นเราต้องใช้ฟักนะครับฟักก็เป็นตัวประสานนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะใช้ป้ายไว้ที่ทองเหลืองมันจะหักบริเวณโคนนี้นะครับเนี่ยครับสองอันนี้ หักตรงบริเวณโคนนะครับ เราทำสามอันเลยก็ได้นะครับไหนๆก็ทำแล้วนะครับ ฝากถึงเพื่อนๆที่ลงคลิปช่องเราซ่อมได้นะครับก็อยากให้เพื่อนลงวิธีการซ่อมอุปกรณ์การใช้ไฟฟ้าให้เพื่อนๆได้ดูกันเยอะๆนะครับจะได้เป็นแชร์ประสบการณ์กันนะครับจะได้ซ่อมเป็นกันทุกคนนะครับ ใครมีคลิปซ่อม เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับไม่เป็นเตารีดหม้อหุงข้าวนะครับหรือพัดลมนะครับเราก็เอามา ลงให้เพื่อนได้ดูกันเป็นคลิปสั้นๆเนาะก็ 2-3 นาทีนะครับลงในไลน์ได้นะครับแต่อย่าเกิน5 นาทีนะครับมันจะลงไม่ได้นะครับ พอเราไลฟ์เสร็จนะครับมันตะกั่วมันก็จะไปเกาะที่โคนที่มันบริเวณที่มัน ใกล้จะหักนะครับให้มันยึดติดกันมากยิ่งขึ้นนะครับโดยที่เราไม่ต้อง ไปเปลี่ยนนะครับตัวนี้ใหม่นะครับเพราะว่าถ้าการไปเปลี่ยน1เลยเราต้องไปซื้ออะไรนะครับ2บางทีเราหาอะไรไม่ได้นะครับ เราใช้วิธีซ่อมเอานะครับจะได้ไม่เสียเงินเยอะนะครับ ก็เราไล่ไปที่ปลายก่อนนะครับไล่ตะกั่วไปที่ปลายเสร็จเราใช้ฟักนะครับ ทาเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ไล่ตามนะครับแบบนี้นะครับ แล้วตะกั่วมันก็จะไปจับกับ ทองเหลืองทองแดงนะครับที่เราใช้กระดาษทรายขูดหรือขัดไว้นะครับทำให้ ตรงบริเวณนั้นแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับทำให้ใช้งานได้อีก นานเลยครับอาจจะพัดลมเสียก่อน สวิตช์เลยทีเดียวนะครับก็คือใช้ได้นานเลยครับแต่ถ้าเราไปซื้อใหม่ก็ได้เหมือนกันครับแต่ว่ามันเปลืองตังค์เราครับ นี่คือวิธีการซ่อมพัดลมแบบคร่าวๆนะครับและก็สามารถทำด้วยตัวเองได้วิธีการก็คือ ทุกท่านต้องถอดปลั๊กก่อนนะครับเวลาซ่อมนะครับก็อยากให้ถอดปลั๊กก่อนนะครับ เรียบร้อยครับผมนี่ครับอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเสร็จแล้วนะครับเราใช้แว่นขยายนะครับซึ่งแว่นขยายนี้ก็เราไปหาซื้อได้นะครับอันเล็กๆก็ได้นะครับเรา ขยายนะครับดูให้ชัดเจนว่าตรงไหนมันสนิทหรือไม่สนิทนะครับเราจะได้มั่นใจได้ว่าที่เราทำไปมันแน่นและก็มันใช้ได้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็มา test ดูนะครับโดยการ test ไปทีละเบอร์ก่อนนะครับ โดยการกดในครั้งเดียวนะครับก็คือกดเบอร์หนึ่งก่อนนะครับ เบอร์หนึ่งปั๊บวัดสายไฟบ้านข้างหนึ่งข้างหนึ่งไปกดวัดที่สวิตช์เบอร์หนึ่งนะครับคือตรงนี้ นี่ติดนะครับอันนี้ผมไม่ได้กดนะครับกดทีเดียวนะครับ แล้วก็กดเบอร์2ครับ พอกดเบอร์2แล้วก็วัดสายไฟบ้านแล้วก็ไปวัดที่สายเบอร์2นะครับ โอเคนะครับปกติแล้วนะครับ เบอร์3นะครับเบอร์3นี่ผมไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับคือเบอร์กี้เสร็จก็วัดให้เพื่อนดูได้เลย เบอร์3เบอร์3ก็ติดนะครับเอาเบอร์1อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเบอร์1มีปัญหานะครับเมื่อสักครู่เนาะ ครับเคาะก่อนมันจะเด้งออกไหมครับไม่เด้งนะครับ ยังติดอยู่นะครับยังติดอยู่ โอเคใช้ได้แล้วครับผมนี่ก็ใส่เข้าไปแล้วเราก็ไปต่อสายกันต่อครับ ครับเพื่อนครับวิธีการต่อสายนะครับเราก็เห็นได้เลยว่าเบอร์1 2 3มันอยู่ตรงไหนครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีมิเตอร์นะครับเราแกะตัวนี้ออกมาดูสายเลยครับ เบอร์อันนี้เราก็ไล่ดูครับเบอร์3สีแดงเบอร์2สีน้ำตาลเบอร์1สีดำนะครับเราจำแค่2เบอร์ก็ได้ครับกลัวจำไม่ได้ก็คือสีดำกับสีน้ำตาลครับ1 2สีดำ1น้ำตาล2แค่นั้นนะครับเบอร์นี้ก็ต้องเป็นเบอร์3ไปแล้วนะครับสายไฟบ้านคือ สายสีฟ้าเข้าสีขาวนะครับนี่สายไฟบ้านเนาะก็ต่อเข้ากับสีขาวเลยนะครับ สายตัวใหม่นะครับ แล้วนะครับที่เราไล่สายนะครับก็ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับคือสีแดงเบอร์1นะครับ สีดำ สีแดงเบอร์3สีดำเบอร์1สีน้ำตาลเบอร์2ครับสายขาวคือสายไฟบ้านนะครับ เราต่อเสร็จนะครับเราก็รวบไว้เลยนะครับ ส่วนมอเตอร์ที่เราซื้อมาใหม่นะครับหรือขดลวดที่เราซื้อมาใหม่นะครับเราก็เขาจะติ๊กไว้ให้เราครับเบอร์1 2 3แล้วก็สายไฟบ้านเป็นถามเขาก็ได้ครับถ้าเกิดยังไม่เข้าใจเราก็ถามเขาคร่าวๆมานะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับก็ตัดสายให้เรียบร้อยนะครับพันสายให้เรียบร้อยดูซิว่ามี เราลนไฟเยอะไปหรือเปล่ามันรั่วหรือเปล่าทำไมถ้าโอเคแล้วก็ จับยัดใส่เหมือนเดิมครับเพราะตัวนี้มันอยู่ที่ มันอยู่ข้างในนะครับไม่เป็นไรนะครับถ้าไม่มี หัวแรงนะครับเราพันแน่นๆแล้วก็ใช้ท่อหดใส่หรือเทปพันสายไฟพันดีๆนะครับแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับถ้าเรามีหัวแรงแล้วก็เบอร์กีเรียบร้อย มันจะเหลือสายอยู่2เส้นก็คือสายคาปาว่าสายคาปานะครับตัวนี้ครับ 1.5 ไมโครนะครับแล้วก็เอาคาปามาใส่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทดลองกันดูนะครับ เพื่อนๆเราซ่อมได้อย่าลืมนะครับมีคลิปดีๆนะครับลงในช่องเราได้นะครับวิธีการซ่อมพัดลมซ่อม อะไรใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับก็อยากให้เพื่อนลงกันเยอะๆนะครับจะได้ เพื่อนๆจะได้เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับในช่องเราซ่อมได้นะครับฝาก เพื่อนๆถ้าเราเพื่อนๆที่มีท่อหดนะครับแบบนี้นะครับเส้นละ5 บาทนะครับเพื่อนๆก็ตัดมานิดนึงนะครับใส่สอดไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้ฟักนะครับคือตัวนี้นะครับก็ เอาฟักนะครับละเลงไปที่หัวคาปาก่อนนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ บักกีเข้าไปนะครับมันจะละลายเข้าหากันได้อย่างดีเลยครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ไล่หัวตะกั่วที่หัวแรงนะครับเสร็จแล้วเราก็ เอามาจี้ไว้สักพักหนึ่งนะครับฟักเดียว ตะกั่วมันก็จะละลายเข้าไปกับ เส้น สายไฟกับ หัวข้อต่อนะครับแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็เข้าละลายแล้วครับก็มาจิ้มที่ตะกั่วนะครับ แล้วก็ไป จิ้มที่ตรงนี้นะครับวางไว้เฉยก็ได้นะครับ วางไว้นิ่งนะครับเดี๋ยวมันก็ไหลหากันเองนะครับ ครับง่ายๆเลยครับผม นะครับเราดูแล้วมันปิดรูตรงรูที่เราสอดเข้าไปก็ถือว่าโอเคถ้าไม่ปิดเราก็สามารถที่จะเพิ่มเติมได้แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับวิธีการไล่ตะกั่ว เสร็จแล้วนะครับเราก็ ตัวนี้นะครับที่เราเอาเข้ามานะครับถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่เกิดเพื่อนๆมีก็สวมเข้าไปนะครับ สองข้างนะครับป้องกันสายขาดสายหลุดได้แล้วก็ไปสัมผัสกับตัวอื่นได้นะครับเสร็จแล้วเราก็ใช้ไฟแช็กนะครับลนให้มันรัดกับข้อต่อที่เราบักจีไว้เมื่อสักครู่นะครับ นี่คือทำแบบมืออาชีพนะครับแล้วก็เหมือนที่เขาทำมาเลยครับอันนี้ก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมเรามาดูกันอีกในคลิปต่อหน้าในช่วงต่อไปครับเสร็จแล้วครับเพื่อนๆครับวิธีการเปลี่ยนขดลวดใหม่นะครับเราก็ไล่สายแบบที่บอกนะครับอาจจะงงๆแต่ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะเข้าใจนะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อขดลวดมาใหม่นะครับเราก็ไล่สายจากที่เขาให้มานะครับเขาจะติ๊กไว้นะครับ ตัวที่ไม่ติ๊กก็คือสายไฟบ้านนะครับตัวที่เขาติ๊กไว้ก็มันจะมีรอยเขาเอาหัวแรงครับบาร์กไว้ให้เราครับ1เบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับเราก็มาไล่ข้างล่างนะครับ ไล่ตัวเดิมนะครับเบอร์ไหนเบอร์1แล้วก็ต่อที่เขาให้มานะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยเปลี่ยนบูทเปลี่ยนแกนเป็นซี่นะครับ ทีนี้อันนี้เป็นสายขดลวดขาดนะครับเราก็ไปซื้อ ขดลวดมาใหม่นะครับจากบ้านหม้อครับตอนนี้ราคาก็16นิ้ว130 บาทนะครับเราก็ คิดค่าแรงเราไปนะครับบวกสัก150ก็ได้นะครับหรือบวกไปสัก100ก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่เนาะ เราซื้อมา130เราจะบวกไปสัก150นะครับก็กลายเป็น280ประมาณนี้ครับอย่าให้เกินพัดลมที่เขาดูแล้วราคาพัดลมน่าจะอยู่สัก ถ้าพัดลมแบบคอยาวก็น่าจะได้อยู่นะครับ แต่ถ้าคอสั้นก็คิดค่าแรงสัก100ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราเสียบปลั๊กครับมาเปิดนะครับเบอร์1นะครับโอเคเบอร์1เหมือนปกตินะครับกดสายนะครับกดสายลูกค้าด้วยนะครับ โอเคสายปกตินะครับ ยกขึ้นนะครับ กดเบอร์2ครับเบอร์3ครับ ระวังอีกเรื่องหนึ่งครับ ใบพัดลมนะครับถ้าเกิดมีรอยร้าวนะครับ ต้องแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนนะครับเพราะว่าหมุนไปสักพักมันจะแตกนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนขดลวดใหม่มันจะแรงนะครับแล้วก็ถ้า มันแรงแล้วใบพัดจะทนไม่ไหวนะครับมันก็จะแตกนะครับอาจจะเป็นอันตรายได้เนาะ ปิดสวิตช์แล้วก็ถอดปลั๊กครับขอบคุณเพื่อนๆทางด้านเพื่อนเราซ่อมได้ขอบคุณทางด้านเพื่อน ทางด้าน YouTube ทุกท่านนะครับทั้ง 50,000 กว่าท่านขอบคุณเพื่อนๆทางด้าน LINE ที่โทรมาสอบถามนะครับเกี่ยวกับการซ่อมพัดลมก็โทรมาถามได้ครับเบอร์โทรหรือเบอร์ LINE ก็ 0888705729 นะครับ ขอบคุณทั้ง 50,000 กว่าท่านนะครับ คลิปนี้ช่างผมลาไปแล้วครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับเพื่อนที่เข้ามาใหม่นะครับกดด้านล่าง คำว่าติดตามนะครับแล้วก็กดรูปกระดิ่งนะครับกดให้เป็นหยักๆทั้งสองข้างนะครับกดรูปนั้นนะครับแล้วก็ผมลงคลิปหลังเพื่อนๆจะได้เห็นอีกนะครับคลิปหลังมีอะไรซ่อมให้เพื่อนได้ดูก็จะมาซ่อมอีก มีวิทยุธานินของเพื่อนๆมาซ่อมอีกเครื่องนึงครับเดี๋ยวเป็นคลิปหลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมซ่อมให้ดูนะครับอาการก็คือเปิดไม่ติดนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับจุมกัสสวัสดีครับ